สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องและกับเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆท่านครับผม สวัสดีในตอนแรงๆครับผมมื้อนี้ หาอยู่หากินพี่น้องปักเบ็ดครับผม ช่วงนี้เริ่มเข้าสู่ต้นฤดูหนาวเลยครับผมเนาะ ผมจะมาปักเบ็ดเนาะไม้ก็ เป็นไม้ทุ่งนานะครับครับผมจะไหนก็เดี๋ยวไปลุยใส่กันเลยเนาะในแรงๆสิพี่น้องผม ครับ ผมมากับเบ็ด40หลังแล้วก็เป็นเหยื่อไส้เดือนครับเอา หาอยู่หากินครับผมหมานไผ่หมานมันพี่น้องไปเดี๋ยวลุยกันเลยครับผม ครับผมเดี๋ยวขอทิ้งท้ายไว้หลังนี้เป็นหลังสุดท้ายเนาะเดี๋ยวผมจะขอตัวใส่ให้มันแล้วก่อนครับผมจะไหนก็ รอลุ้นน้ำกันครับผม ค่ำคืนนี้ว่าจะมีความหมายหรือเปล่าเนาะ กับบรรยากาศแรงๆสิเนาะให้ชมบรรยากาศไปก่อนครับผม ครับผม ใส่บะเบิดพี่น้องเหลืออยู่6หลังครับ <laughs> ใส่ได้ประมาณ30กว่าหลังครับผมประมาณ34เพราะเบ็ดผมเอามา40หลังครับผมครับ บรรยากาศยามแลงแบบนี้เนาะพี่น้อง แค่ได้ออกมาก็ถือว่าสบายใจเลยครับผมเนาะได้ออกมาหาอยู่หากินตามทุ่งไร่ทุ่งนาเฮาแบบนี้เนาะ ครับผมเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านครับผมเนาะ จังไดก็เดี๋ยวรอรุ่นรอยามกัน คืนนี้ครับผมประมาณ1 ทุ่ม ครับผม เจอกัน ครับผมพี่น้อง มา ได้เวลาแล้วครับผม 1 ทุ่ม 14 นาทีมา เดี๋ยวไปรุ่นเบ็ดกันครับผมว่า จะมีความหมายหรือเปล่าเนาะ บรรยากาศคืนนี้ก็ส่ง ฮ้อนๆแน่จังหน่อยพี่น้องบ่มีลมเลยครับผม อบอ้าวครับไปเดี๋ยวไปลุยกันครับผม อึ๊บหลังนี้ อุ้ยพี่น้อง โดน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  โดนครับ อุ้ย เป็นปลาดุกครับผม โห ว่าแล้ว ปลาดุกหายไปใสโดนแล้วบ่ถือ นี่ ปลาดุกครับผมแต้มแรก <laughs> นึกว่าบ่ถือ เอาเก็บเก็บเก็บครับผม ตัวบ่ใหญ่ปานใด มาลุ้นหลังต่อไปครับผม อึ๊บโอ้โห เงียบเบิดครับผมหลังนี้ โหหลังนี้พี่น้อง เบิ่ง ถือหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับ บ่ถือครับ โหดึงยิ่งดีเลย เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อครับผมนี่ เบ็ดผมใส่บ่เบิดครับผมเหลืออยู่ประมาณ6หลังครับ คืนนี้ส่งเงียบครับผม ฟังนี้มีดึงครับ โอ้บ่อยู่เงียบเบิด อู้ หลังนี้ก็มีดึงครับผม <laughs> บ่ถือครับผม โอ้อย่าว่า สิได้แค่ตัวเดียวเด้อพี่น้อง หลังนี้ก็เหยื่อก็ยังอยู่ครับผม โอ้ หลังนี้ดึงจนว่า แต่ก็ เหยื่อเบิดพี่น้องเดี๋ยวจังเปลี่ยนครับผมกลับมา หลังนี้ก็เหยื่อเบิด โอ้ ที่เงียบดีแท้ หลังนี้ก็เหยื่อเบิดครับผม อู้ พุ่นพุ่นปลาดินนี่พุ่น หลังนี้ก็เหยื่อเบิดครับผมเอ้า หลังนี้ก็เหยื่อเบิดคือกัน กลับมาจังไส โอ้โห เบิ่งมันดึงหลังนี้ บ่ถือเนาะ เอาไปใส่ไว้ครับผม ได้ปลาดุกอยู่ตัวเดียวพี่น้อง เอา จะได้ก็เดี๋ยว ปุละตอนเช้าปุละ ถ้ามันคือก็อาจจะเบิ่งอีกก็ได้แล้วแต่เหยื่อครับผมถ้าเหยื่อมันเหลือหลาย ก็จะได้ยามต่ออีก เอาละ รอบนี้ได้แค่ตัวเดียวครับผม <laughs> บ่หมานปานไหนครับผมไป ครับผม ขออรุณสวัสดิ์ครับผม อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าๆนะพี่น้องผม กับบรรยากาศ ลมพัดว่อยๆเย็นๆครับผม น่าจะ <laughs> เข้าสู่ฤดูหนาวแล้วครับผมแต่ว่ายังไม่ทันได้เต็มตัวครับผมไปเดี๋ยวไปรุ่นเบ็ดกันครับผมนี่ ข้างหน้านี่แหละครับผมเมื่อคืนก็ รอบสองกับบ่ได้เลยครับผม เงียบกิ๊บ มีแต่เหยื่อเบิดแล้วก็ใส่เหยื่อทิ้งไว้ รอบสองบ่ได้รอบแรกได้อยู่ตัวเดียวครับได้ปลาดุกตัวเดียวไป เช้านี้ จะมีความหมานเบานะพี่น้องเนาะหาอยู่หากินครับผม อย่าซีเรียสครับผมหมานไผหมานมันถามหมานก็ได้ถามบ่หมานก็บ่ได้แล้วครับผม <laughs> ไปเดี๋ยวไปลุยกันครับ ไปกันครับผม ที่หลังแรก ว้ายเนี่ยเบิดคือเก่า บ่มีผลงานเลย หลังที่สอง บ่มีผลงานด้วยกันพี่น้อง มีตัวหรือเปล่านะ นี่หลังนี้มันขึ้นติดปลาดุกครับผมโอ้สาวมากก็ยังอยู่เหยื่อก็ยังบ่เบิดซ้ำ <laughs> เฮ้ยพี่น้องหลังนี้ ปลายเบ็ดคือ เปียกน้ำ เฮ้ย โดนน้อง แสดงว่าติดจน เมื่อยแล้วมั้งนี่ <laughs> โดนน้องโอ้โหบักไงครับผม เฮ้ย <laughs> เห็นเงียบๆเห็นนิ่งๆครับผมนึกว่ามาถึง โอ้โหพี่น้อง เต็มกำมือเลยครับผม <laughs> ไอ้ยักษ์ใหญ่มาอีกแล้ว นี่ ฮ่าฮ่า สุดยอดครับผม ตอนเช้ามาเต็มใหญ่ๆจังสีเนี่ย ฮือ ฮ่าฮ่าฮ่า หมดใหญ่มากตัวนึงเลยพี่น้องเฮ้ยหลังนี้ก็มีอาการนี่ เนี่ย ตึกๆอยู่บ้านนี่พี่น้อง อุ้ย อุ้ยปลาเข็งใหญ่พี่น้อง โอ้โห ปลาเข็งใหญ่เนี่ย ปลาเข็งบักใหญ่เลยครับผม เพีย โอ้พี่น้อง นี่3 นิ้วได้พี่น้อง โอ้ เช้านี่จัดแต่บักใหญ่เลยครับผม ฮ่าฮ่า ถือว่า หมานที่เดียวเลยครับผมตอนเช้า โอ้ตอนเช้าจังหมาเลยโอ้หลังนี่พี่น้องเอาอีกแล้วนี่ <laughs> เอ้ย โดนอีกแล้วพี่น้อง <laughs> แต่ว่าใส่บ่ใหญ่ครับผม เนี่ย <laughs> ปลาคอน้อยเอาเดี๋ยวผมเก็บด้วยกันครับผมแต้มที่3ครับ ปุ่น หน้าผมมาตัดหญ้าแล้วครับผมปุ่น มีแต่เสียงแป้นแป้นแป้นอยู่ปุ่น <laughs> อาจจะเสียงดังรบกวนนี่นะพี่น้องเนาะต้องขออภัยครับผม เดี๋ยวมาข้างหน้านี่ครับผมข้างหน้านี่ก็เบิดแล้วครับผมได้อยู่3ตัวครับ มีแต่ตัวใหญ่ๆเลยมีตัวน้อยตัวนึง เดี๋ยวเบิ่งข้างหน้านี่ครับ ว่าจะมีบักใหญ่ๆบ่ เฮ้ย ทางนี้มีติ้งกันพี่น้องนี่นี่นี่ เนี่ย ปลายังเลย อุ้ยปลาเข็งน้อย <laughs> ปลาเข็งน้อยพี่น้อง นี่ เอาคือกันแล้วครับติดแล้วนี่ ปลาเข็ง หายากนะครับปลาเข็งปีนี้ <laughs> เอาละผมขอเก็บครับ ลุยกันต่อครับผม หลังนี้ คือเก่า ลุ้นกันเรื่อยๆครับผม หลังนี้ คือเก่า บ่ถือ เฮ้ยหลังนี้น้องถือครับหลังนี้ ถือ ปลายังแค่นั้นล่ะอึ๊บ โห ติดปลาเขา โอ้ ปลาสลาดครับผมพี่น้อง <laughs> โอ้หลุดพอดีเลย นี่ ครับ น้องหลังถัดมาอีกผมได้ยินเสียงครับ เนี่ยหลังเนี่ย โอ้คือเงียบ ได้ยินเสียงเลยโอ้ยยังอยู่พี่น้องยังอยู่ ยังอยู่ครับ เป็นปลาคอหน่อย นี่ <laughs> โอ้ติดดีขนาดนี้น้องนอนเศร้าครับผมนี่เจ้าตัวโบใหญ่ครับผมนี่ เอาเดี๋ยวผมขอปลดครับผม ลุยกันต่อพี่น้อง เรียบร้อยครับหลังนี้เอา นี่ ดึงละอื้อ เรียบร้อยพี่น้อง แต่ว่าตัวโบใหญ่ครับ <laughs> โอ้ มีแต่ตัวน้อยๆครับผมนี่ <laughs> พี่แม่ โอ้เอา เจ็บครับผม ครับผมไปกันต่อพี่น้องโอ้โหติดดีขนาดครับผมตอนเช้า อึ๊บทางนี้บ่ถือครับ เฮ้ยเฮ้ยหลังนั้นยั่วไปแล้วพี่น้องยั่วไปแล้ว นี่นี่นี่ ยั่วอีกแล้วยั่วอีกแล้ว เรียบร้อย <laughs> โอ้แต่ว่าตัวบ่โตครับผม นี่ ตัวซ้ำหนึ่งนี่ เอาแล้วครับเอาคือกันพี่น้องติดแล้ว สุดยอดครับผมตอนเช้า <laughs> เต็มเลยครับผมตอนเช้า เมื่อคืนถือตัวเดียวรอบสองเบิ้งก็บ่ถือครับพี่น้อง ตอนเช้ามากนี่ติดเต็มเลยครับผมได้มันอยู่ เป็นโล่ได้อยู่นี่ครับ เอา <laughs> ถือว่าหมานอยู่ครับผมตอนเช้าเยี่ยมเลยครับผมหาอยู่กินกับธรรมชาติแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะครับผมหากใครชอบคลิปมักคลิปแนวนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้บ่าวฟรีสไตล์ด้วยครับผมหาอยู่กินกับธรรมชาติเนาะพี่น้อง มันสบายใจดีครับผมนะ ส่วนหนึ่งก็ประหยัดค่าใช้จ่ายไปได้ในครอบครัวครับผมเอาละน้องสำหรับเช้าๆนี่ก็มีความหมายฝากพี่น้องหลายแต้มอยู่ครับผม นี่บอกยักษ์ใหญ่ตัวหนึ่ง <laughs> แบบนี้นะแม่ เอาพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงครับผมลำๆด้วยทุกท่านเนาะพี่น้องเนาะครับผมหากมีคำบอกคำจาหรือกิริยาท่าทางที่บ่สุภาพในคลิปนี้ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ครับผมยังไงก็ขอลาไปก่อนครับผมสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณหลายๆครับผมที่เข้ามารับชมแล้วก็คอมเมนต์ทักทายกันเนาะพี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องบ๊ายบาย